วันนี้เยียวยาจิตใจจาก แผลใจในอดีตตอนที่สองนะครับ เราจะมาแบ่งปันกันถึง สาม ขั้นตอนนะครับ สาม ขั้นตอนที่เราจะทำต่อเนื่องไปจาก ภาคแรกนะครับ หรือเยียวยาจิตใจจากแผลใจในอดีตภาคที่หนึ่งเนี่ย ในตอนที่สองนี้เราจะต่อเนื่องไปอีกนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึง สาม ขั้นตอนในการเยียวยานั้นนะครับ ขอให้ผู้ชมผู้ฟังที่รักได้โปรดกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในการฟื้นฟูสุขภาพจิต นะครับ แล้วก็ดูแลจิตใจอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ได้ช่วยกันกดแชร์แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักได้เรียนรู้ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ หากคุณมีความเห็นอะไรก็เขียนความเห็นลงมาหรือคำถามต่างๆลงมาในกล่องความเห็นด้านล่างได้เสมอ นะครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ที่สำคัญมากๆเลยคือแผลใจในอดีตเนี่ย เวลาที่คุณใช้ชีวิตผ่านมายาวนานเนี่ยมันอาจจะมีหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นขอได้แบ่งเวลาให้กับชีวิตและจิตใจของตัวเองนะครับ โดย ในข้อที่หนึ่งนี้ให้ใช้เวลาเขียนออกมาในกระดาษนะครับ ใน ความรู้สึกเจ็บปวดต่างๆ แผลใจในอดีตต่างๆ ที่เคยมีในใจของคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนออกมาให้หมดเลย นะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะล้างใจเยียวยาบำบัดจิตใจไปด้วยกัน เขียนลงมาให้เต็มที่นะครับ และขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยให้คุณคิดหาคำพูดดีๆ แนวทางดีๆ กำลังใจดีๆ ที่จะเขียนบอกกับตัวเองว่า คุณอยากจะให้แนวทางให้กำลังใจ ให้วิธีแก้ปัญหากับตัวเองในแต่ละเรื่องอย่างไร เปรียบเสมือนคล้ายกับว่าถ้าวันนี้คุณกลับไปพูดกับตัวเองในอดีตอีกครั้งหนึ่ง ไปพูดกับเด็กน้อยคนนั้น หรือไปพูดกับเด็ก วัยรุ่นคนนั้น คุณอยากจะให้กำลังใจ บอกกับตัวเองว่าอย่างไร เพราะมีคุณเท่านั้น หนึ่งเดียวใน เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลก ที่จะรู้จักตัวคุณเองได้ดีที่สุด นะครับ คุณก็ปลอบประโลมจิตใจของคุณ ให้กำลังใจให้แนวทางดีๆ โดยเขียนต่อท้ายในแต่ละข้อออกมานะครับ เป็นอีกเซต อีก ชุด แนวทางหนึ่งนะครับ เพื่อเปิด จิตใจของคุณให้กว้างใหญ่ ให้ปลอดโปร่ง และสังเกตไหมครับ แค่เพียงสองขั้นตอนเนี่ย จิตใจของคุณก็โปร่งเบาสบายมากแล้ว แต่ยังไม่หมดนะครับ ส่วนที่สามครับ เป็นส่วน ท้ายก็จริง แต่ไม่สำคัญท้ายสุด นะครับ นั่นคือให้คุณหาเวลาที่จะพูดคุยเรื่องเหล่านี้ทีละเล็กทีละน้อย ตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมกับคู่รักของคุณ เพื่อนสนิทของคุณที่ไว้วางใจได้จริงๆ คนในครอบครัวของคุณนะครับ ที่จะแบ่งปัน เขาจะได้รู้และเข้าใจว่า อ๋อ เรามีปมในใจเรื่องแบบนี้ จะได้ไม่เผลอพูด หรือทำสิ่งใดที่กระทบกระเทือนใจซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดบาดหมางใจกันอย่างนึกไม่ถึง สังเกตไหมครับ คู่รัก นะครับ หลายๆคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาอย่างดี แต่แม้เพียงแค่เรื่องบางเรื่องที่อีกฝ่ายนึงคิดว่ามันไม่เป็นเรื่องอะแต่มันก็ทำให้เกิดการแตกแยกของชีวิตคู่ได้นะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้มันลุกลามไปไม่ว่าจะกับเพื่อนสนิทหรือกับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสื่อสารแบ่งปันบอกให้คนในครอบครัวของเรารู้ถึงข้อจำกัด ยกตัวอย่างเช่น ตัวผมเองเนี่ย สมัยเด็กๆเนี่ยเคย ถูกทำให้จะต้องไปโรงเรียนสายทุกวันน่ะ ติดต่อกันตั้งแต่ ประถมหนึ่ง ยันมัธยมเนี่ย เพราะว่า เราจะจำเป็นจะต้องไปกับรถบ้านเท่านั้นซึ่งออกสายเป็นประจำแล้วเราจะต้องถูกครูตีเราจะต้องอายเพื่อน ต่อเนื่องกันเป็นสิบสิบปีอ่ะเพราะว่า เขาเข้าเรียนกันไปหมดแล้วเราก็ยังเพิ่งมาถึงหน้าประตูโรงเรียน ไปสายทุกวัน ทั้งนั้นที่เราก็ตื่นเช้าตลอดนะแต่ความที่เราต้องไปพร้อมกับครอบครัวแล้วมันสายทุกวัน มันก็เลยเป็นแผลใจว่าเราจะ ไม่ชอบอะไรที่ผิดนัดผิดเวลา อย่างเงี้ยนะครับรวมถึงตัวเองก็จะไม่ผิดนัดกับใครก็จะไปก่อนล่วงหน้าแต่ครั้นี้เวลาใครผิดนัดเนี่ยเราจะรู้สึกหงุดหงิดหรืออึดอัด มากเลยแตกต่างจากคนทั่วไปซึ่งเอ๊ะผิดนัดนิดหน่อยทำไมมันไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรนี่นา นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมันจะมีแผลใจหรือมีข้อจำกัดแบบเนี้ยในแต่ละเรื่อง เมื่อเรารู้เราเข้าใจและเราเยียวยาจิตใจตัวเราเองได้แล้ว อันดับแรกเลยก็คือว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นอีกเราก็จะก้าวข้ามมันได้ ปล่อยผ่านมันได้ให้อภัยสิ่งเหล่านั้นได้ นะครับและที่สำคัญคือคนรอบข้างที่เราสื่อสารไว้จะได้เกิดความเข้าอกเข้าใจกัน จะได้รู้ว่าอ๋อเรื่องแบบนี้มันเป็นประเด็นสำหรับคู่รักของเราแบบนี้นะ และในทางกลับกันเราไม่ใช่แบ่งปันให้กับคู่รักของเราอย่างเดียวเราก็ต้องรับฟังคู่รักคู่ชีวิตเพื่อนสนิทคนในครอบครัวของเราเช่นเดียวกันว่าเขาเองก็มีข้อจำกัดหรือมีแผลใจอะไรที่อยากให้เราเนี่ย ร่วมกันระมัดระวัง นะครับเมื่อเราทำการดูแลเยียวยากันเป็นองค์รวมอย่างนี้แล้วเราก็เกิดความ ตระหนักรู้เกิดความมั่นใจได้ว่าการใช้ชีวิตต่อไปในแต่ละวันมันจะมีความสุขสงบร่มเย็นมากขึ้นก็ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนนะครับก้าวข้าม ข้ามพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับแล้วก็มีความสุขอยู่กับทุกๆปัจจุบันขณะไปด้วยกันครับสวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันครับ